ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะลองลดน้ำหนักตามแบมนะคะ ก็พยายามค่อยๆทำนะคะ อย่าซีเรียสกับมันมาก ถ้าเราซีเรียสหรือเครียดกับมันมากเนี่ย ก็คือช่วงแรกๆเนี่ยมันจะเริ่มมีความทรมานตัวเองนะคะ ทุกคน ให้เราหาจุดมุ่งหมายของตัวเองก่อนว่าฉันจะทำมันไปเพื่ออะไร หนึ่ง แบมอยากทำเพื่อแบมอยากถ่ายรูปสวย แล้วก็ให้คนที่เขามองเราเข้ามาเนี่ยให้รู้สึกว่าเออคนนี้แบบดูดีอ่ะ ไม่ได้ดูแบบทุเรศจนเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะ พยายามหาจุดมุ่งหมายในตัวเอง แล้วก็ค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆลดไปเรื่อยๆ อย่างการกินข้าวเนี่ย ค่อยๆลดปริมาณข้าวลงนะคะ แล้วก็อาหารเนี่ยค่อยๆลดปริมาณลง อย่าแบบตัดไปเลยนะคะ แล้วก็อย่าทำไดเอทแบบรวดเร็ว อย่างเช่นแบบ ห้าวัน เจ็ดกิโล ห้าวัน สามกิโล อย่าง ไอ ยู อะไรอย่างเงี้ย แบมไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีเอฟเฟกต์ที่หิวมากกว่าเดิม อันนี้แบมเคยทำแล้วนะคะ มีความอยากอาหารมากกว่าเดิม ซึ่งเรื่องการลดน้ำหนักเนี่ยทุกคนจะต้องศึกษาให้มากๆเลยนะ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับกระบวนการในร่างกาย แล้วก็การดำรงชีวิตของเราทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยแบมรู้สึกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยตอนที่แบมหนักน้ำหนัก ห้าสิบแปด เนี่ยเวลาแบมอยากจะทำอะไรแบมรู้สึกว่าขี้เกียจไปหมดเลย มันอืดอาดไปหมดเลย แต่ตอนนี้เนี่ยพอแบมน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลประมาณ สี่สิบเก้า ห้าสิบ เนี่ยแบมรู้สึกว่าเวลาอยากทำอะไรเนี่ยแบมมีพลังมากขึ้นนะคะ เวลากินปุ๊บก็รู้สึกแบบฮึบขึ้นมาแล้วก็สามารถทำมันได้เลยเหมือนแบบร่างกายเราไม่ขี้เกียจ เออ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือตอนแบมน้ำหนัก ห้าสิบแปด แบมปวดเข่าและกระดูกเข่าแบมมีเสียงกึดกัดด้วยนะทุกคน กึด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  ซึ่งวิธีนี้เนี่ยแบมแนะนำ แบมบอกเลยนะคะ คนที่มีน้ำหนักตัวมากๆเนี่ยอย่าไปวิ่งหรือว่าทำอะไรที่แบบลงน้ำหนักไปที่เข่ามากเกินไป เพราะมันจะเกิดผลเสียกับร่างกายเหมือนกัน ค่อยๆแบบลดไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆควบคุมอาหารก่อน เริ่มจากการควบคุมอาหารแล้วก็สังเกตตัวเองนะว่าเราเนี่ยอ้วนเพราะอะไร เราอ้วนเพราะว่ากินเยอะหรอ เราอ้วนเพราะว่าเรากินแป้งหรือว่าเราชอบกินหวานนะคะ ก็คือแบมอยากให้ทุกคนเนี่ยมองว่าเป็นการดูแลสุขภาพมากกว่าการที่จะได้สวยอะไรอย่างงี้นะคะ สวยเนี่ยก็เป็นผลเขาเรียกนะ ผลพลอยได้มานะคะ <laughs> ซึ่งสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะมันต้องอยู่กับเราไปอีกนานเนาะ แล้วก็เอออยากให้ทุกคนนะคะมีความพยายามแล้วก็อย่าคิดว่ามันจะลดได้ง่ายๆนะ จะต้องแบบใช้ระยะเวลาพอสมควรอย่างมากนะคะ ก็ให้ระยะเวลาตัวเองประมาณ หนึ่ง เดือนก่อน ทำซ้ำๆแบบเดิมประมาณ หนึ่ง เดือน สอง อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือน ถ้าสมมติว่าไม่เห็นผลเนี่ยค่อยเพิ่มมัน แล้วก็อย่างกินข้าวเนี่ย ถ้าสมมติว่ากินข้าวจานลดประมาณสามเอ้ยสองส่วนสามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลดลงมาสักประมาณ สอง อาทิตย์ก่อน ถ้าสมมุติว่าน้ำหนักลงเนี่ยก็เฮ้ยแบบนี้ใช้ได้ผลนะคะ แล้วก็ลองทำไปก่อนนะคะ แล้วถ้ารู้สึกว่าน้ำหนักเราเนี่ยเริ่มลงแล้วนะคะ ก็ค่อยๆแบบลดปริมาณลงเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยสมดุล อย่าตัดแบบตัดฉึบไปอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเกิดเอฟเฟกต์ขึ้นมากมายนะคะ แล้วก็ เออช่วงแรกๆเนี่ยทรมานมากๆนะคะ ทุกคนทรมานแบบโคตรๆทรมานเลย พอระยะเวลาผ่านมาสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยร่างกายเราจะเริ่มปรับเริ่มชินกับมันไปเองนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ได้เคล็ดลับดีๆกับแบมไปนะคะ แล้วก็วิธีการกินน้ำมันมะพร้าวเนี่ยแบมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้นะคะ หรือว่าคลิปนี้นะคะสามารถไปเปิดดูได้นะคะว่าเออแบมกินยังไงทำให้น้ำหนักลดจริงไหมอะไรอย่างนี้ ซึ่งแบมคิดว่ามันช่วยสลายไขมันจริงๆทุกคน แบมอยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ กั้นใจกินนิดนึง แต่แบมเป็นคนที่กินแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยนะคะ ก็เลยกินได้ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้อะไรจากแบมไปไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นทางที่ดีนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ยตัวเองมีความสุขนะคะ enjoy กับการกินแล้วก็ enjoy กับการลดน้ำหนักด้วยนะคะ แนะนำเวลาออกกำลังกายเปิดซีรีส์ดูทุกคนโคตรเพลินเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปจริงๆแล้วค่ะ
จบแล้วค่ะ แต่วิดีโอต่อไปนี้เป็นวิดีโอที่แบมถ่ายไว้ระหว่างการออกกำลังกายและหลังการออกกำลังกายนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าเออแบมเนี่ยออกกำลังกายจริงนะสำหรับใครที่ไม่อยากดูก็สามารถปิดคลิปไปได้เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากดูเนี่ยก็สามารถดูต่อได้เลยนะ ฝากถึงคนที่คิดว่าเรากินยาเพื่อลดน้ำหนักนะ เราไม่ได้กินยาเพื่อลดน้ำหนักนะคะทุกคน เราไม่ได้กินยาสักเม็ดเลย ที่หายไปแปดกิโลเป็นเพราะเราออกกำลังกายทั้งนั้นนะ เหงื่อออกแบบนี้ทุกวัน ออกเยอะด้วย ออกแบบนี้ทุกวันเลย ชุ่มทุกวัน เฮ้อ เหนื่อยใจ สำหรับการออกกำลังกายนะคะ เราปั่นจักรยานเอานะ ปั่นวันละ สามสิบถึงสี่สิบ นาที ทำแบบนี้มา สามถึงสี่ เดือนแล้ว แล้วก็ควบคุมอาหารนะคะ บางวันเราก็ไม่กินข้าวเย็นนะ แล้วก็พยายามกินให้ไม่เยอะมาก แล้วก็ไม่เกิน เก้าร้อย แคลนะคะ วันนี้วัน วันที่สองแล้ว
เดี๋ยวจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการกินชาไข่มุกนะคะยังไงนะคะให้ enjoy และมีความสุขกับมันโดยการที่ไม่อ้วนนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปจริงๆแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมไปลองใช้แอปอันนี้นะคะทุกคนเฮ้ยต้องทำอย่างเงี้ยทำอย่างงี้เออเฮ้ยนี่ค่ะทุกคนอย่าลองไปใช้แอปเอ้ยอย่าลืมไปลองใช้แอปอันนี้นะคะมองไม่เห็นเดี๋ยวมันทิ้งไว้ตรงนี้คือดีมากๆทุกคนนะคะแต่อย่าเคร่งเครียดอย่าซีเรียสกับมันมากนะคะ <laughs> ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะอืม